ก็วันนี้เป็น ครั้งแรกนะครับผมก็ ผมจะมาพูดถึง ความรู้ต่างๆที่ที่ผมพอจะมีอยู่บ้างนะครับผมก็จะจัดเป็นวันๆ <coughs> ในวันนี้เป็นวันพฤหัสจะพูดถึง IT Project Management ครั้งแรกครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับผม <coughs> ก็จะพูดถึง scope ของของมันก่อน IT Project Management คืออะไรนะครับผม IT Project Management ชื่อก็บอกตรงตัวแล้วว่าเป็นการจัดการโปรเจกต์นะครับผมทาง ไอ ที หรือสารสนเทศ จริงๆจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราศึกษามันจะศึกษาลึกถึง Software Project Management แต่ว่า จากการทำงานหลายๆครั้งนะครับผมก็จะพบว่า เวลาทำซอฟต์แวร์เนี่ยเราไม่ได้ทำแค่ซอฟต์แวร์เราต้องทำพวกฮาร์ดแวร์หรือเน็ตเวิร์กด้วยก็เลยรวมเป็น IT Project Management นะครับผมก็คือศึกษาอ่าเราจะมาพูดถึงการ ทำให้โปรเจกต์เกี่ยวกับ ไอ ที เนี่ยให้สามารถสำเร็จลุล่วงได้ตาม ภายในเวลาที่กำหนดแล้วก็งบประมาณที่กำหนดนะครับผมโดยเอกสาร ที่ผมอ้างอิงเนี่ยจะเป็นหนังสือของคุณแจ็คทีแมคคิวกานะครับผมก็คือจะแบ่งบทตามเขาแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยจะใช้ตามอของ ความเป็นจริงในบ้านเราในประเทศไทยนะครับผม เนื้อหาแบ่งเป็นทั้งหมด สิบสอง บทนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะพูดหัวข้อหัวข้อเฉยๆนะหกหัวข้อคือหกบทแล้วพอหลังจากเราพูดหัวข้อครบทั้งสิบสองบทแล้วเนี่ยเราค่อยลงรายละเอียดแต่ละบทกันนะครับผม <coughs> ก็คือ เราจะแบ่งหัวข้อนะครับผมเป็นหนึ่งถึงหนึ่งถึงสิบสองหัวข้อที่หนึ่งเนี่ย หนึ่งถึงหกเนี่ยจะเป็นในส่วนของ feasibility study นะครับผม ก็คือศึกษาความเป็นไปได้ของโปรเจกต์ ในหัวข้อแรกเราจะพูดอ่าพูดผิดในบทแรกนะครับเราจะพูดถึง ธรรมชาติของ IT Project Management นะครับผมก็คือว่ามันเกิด Life Cycle ในการพัฒนาอย่างไงนะครับมี <coughs> Demand ที่แท้จริงจาก Cycle เนี่ยอย่างไงบ้างหรือว่าเกิดจาก Demand ที่ผู้ประกอบการเนี่ย ใส่ให้ลูกค้านะครับก็คือก็คือเซลล์เอาไปขายนั่นเองนะครับผม บทที่สองก็จะพูดถึง ลู่ทางในการพัฒนาลู่ทางตรงนี้เช่นเราจะจับปลาทะเลหรือจับปลาในแม่น้ำจะ ไปจับปลาในคลองอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า methodology เป็นลู่ทางนะครับผม และบทที่สามเมื่อเราวางลู่ทางแล้วเนี่ย เราจะดูกรอบของการทำงานนะครับผม <coughs> อย่างเช่นเราบอกจะไปจับปลาทะเลเนี่ยมันต้องมีกรอบงานยังไงบ้างมีเรือมีอวนมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าก็คือรวมทั้งศึกษาบุคลิกของอ่าโปรเจกต์นั้นๆก็คืออย่างเช่นถ้าไปทะเลเนี่ยเราต้องศึกษาหรือจะไปแม่น้ำเราก็ต้องศึกษาว่า Character ของทะเลเป็นยังไง character ของแม่น้ำเป็นยังไงนะครับผม อันนี้คือศึกษาเกี่ยวกับงานนะครับผมสอง สามเนี่ยเป็นการศึกษาเกี่ยวกับงาน ในบทที่สี่เราก็จะศึกษาเกี่ยวกับบุคลากรที่มี ที่มีผลทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง The Gang ของเราคือพวกผู้พัฒนาของเราหรือว่าเป็นการ conduct stakeholder ทั้งหมด stakeholder เนี่ยไม่ได้เฉพาะแค่ลูกค้าเราอาจจะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่นถ้าเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับ transportation เนี่ย stakeholder อาจจะเป็นพวกรถร่วมต่างๆ หรือว่า checker พวกขึ้นของอะไรพวกนี้ซึ่งเขาไม่ได้มาอยู่ในการใช้ซอฟต์แวร์เราเลย แต่เขามีส่วนร่วม เราก็ต้องศึกษาเกี่ยวกับพวกเขาด้วยนะครับผม ในตัวที่ ห้า หลังจากเราศึกษาคนกลุ่มนี้แล้วเนี่ย เราก็ต้องมาทำการบีบเขาให้อยู่ใน scope งาน เขามีความรู้อะไร นะครับ หรือขาดอะไรเราก็ต้องเติมให้เขา เพื่อบีบให้เขาอยู่ใน scope งาน รวมถึงขั้นตอนนี้เราต้องทำ storyboard แล้วก็ project scope ออกมาให้ชัดเจนนะครับผม เพื่อส่ง <coughs> ให้สปอนเซอร์หรือ <coughs> คนที่เขาจ้างเรารวมถึง <coughs> ผู้ที่ใช้จะใช้งานเนี่ย ศึกษา storyboard ตรงนี้ และสุดท้ายในส่วน <coughs> ของบทที่ หก ก็คือแยกย่อยงานต่างๆเนี่ยออกมาเป็นส่วนๆ ให้ย่อยที่สุดเรียกว่า work breakdown structure นะครับผม <coughs> เพื่อที่จะได้วางแล้วก็ estimate ค่าใช้จ่าย estimate งาน ต่างๆ ออกมาได้ให้ชัดเจนที่สุดนะครับผม แล้วก็ประเมินการ interrupt งานว่าจะมีการแทรกแซงอะไรประเมินความเสี่ยงทั้งหมดให้ออกมาให้ได้นะครับผมและนี่จะเป็น หนึ่งถึงหก ที่เราจะศึกษากันนะครับผม เดี๋ยวมาต่อคราวหน้าขอบคุณครับ